นี้นะครับผมอยากให้ดูอีกนิดนึงว่าเอ๊ะถ้าหากไม่ให้สัมปทานแล้วคนไทยจะเดือดร้อนจริงหรือเปล่า ภาพนี้ครับ จากรายงานกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติปีที่แล้วหน้า 40 หน้า 40 นะ เขาบอกว่าทุกวันนี้ขุดน้ำมันอยู่ มีพื้นที่อยู่ประมาณ 18,000 ตารางกิโลเมตร และมีสัมปทานให้ไปที่ยังสำรวจอยู่อีก 98,000 ตารางกิโลเมตร ดังนั้นที่ให้ไปแล้วยังไม่ได้ขุดอีก 5 เท่าตัว แล้วจะให้เพิ่มไปทำไมครับ ดังนั้นขุดอยู่แล้ว 18,000 มีรอจะขุดอีก 98,000 ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องรีบให้สัมปทานรอบที่ 21 ถูกต้องไหมครับ นี่แหละคือจึงเกิดคำถามว่าจะรีบทำไมครับ <laughs> นะครับช่วยถามแทนผมทีครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์นะครับ ถัดไปมาฟังมุมมองของอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะครับว่าหัวใจ และเป้าหมายที่แท้จริงของการปฏิรูปพลังงานเพื่อการปฏิรูปประเทศเป็นยังไงเรียนเชิญอาจารย์ปานเทพครับเชิญครับ
กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ในทุกวันศุกร์นะครับ เราจะพบนักพูดคนหนึ่งออกทางสถานีโทรทัศน์ทุกแห่งทั่วประเทศไทยนะครับ เขาประพันธ์เพลงไว้น่าประทับใจมากเลยนะครับผมฟังจนท่องขึ้นใจแล้วนะครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
อันนี้ตั้งใจร้องเพี้ยนนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ทำตามสัญญาเนี่ย เพลงมันจะเปลี่ยนไปนะครับ
ถ้าไม่ทำตามสัญญา ขอเวลาอีกเท่าไร แล้วแผ่นดิน
ต่าง ไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์ ไม่ว่าจะเป็นเผด็จการหรือแม้แต่ประชาธิปไตยโดยรูปแบบ ถ้าประโยชน์ตกอยู่กับประชาชนนั่นคือเนื้อแท้ของคำว่าประชาธิปไตย เพราะว่าคำว่าประชาธิปไตยหมายถึงอธิปไตยที่เป็นของประชาชนประโยชน์ของประชาชนและเพื่อประชาชนถูกไหมครับ ทุกคนอยากได้ประชาธิปไตย แต่มีใครพูดเรื่องปิโตรเลียมภายใต้นโยบายเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริงแล้วหรือยังครับ มีหรือยังครับ ยัง มีหลายคนขออนุญาตเอ่ยนามบางท่าน ที่พูดว่าการแบ่งปันผลผลิต หรือการเปิดสัมปทานไม่มีความแตกต่างกันเราจำเป็นต้องเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 เพราะไม่เช่นนั้น เราจะไม่มีพลังงานใช้ ผมทราบครับในชั่วโมงนี้คสช.ก็ดูผมอยู่ สวัสดีครับท่านพลเอกประยุทธ์ ผมรู้ว่าพวกท่านแอบดูพวกผมอยู่ และผมก็รู้ว่ากสทช.คอยดูอยู่ว่าเรา ที่ท่านให้สัมภาษณ์เช่นนั้นเนี่ย ผมเกรงว่ามันจะนำไปสู่ความเสี่ยงที่ทำให้ประชาชนเห็นว่าประชาชนไม่ได้มีความสุขอย่างแท้จริงหรือไม่ จะหมด ถ้าเราไม่เปิดสัมปทาน ใครที่ไหนจะเอาสัมปทานเหล่านี้มาให้ประชาชน เอาเรื่องน้ำมันก่อนนะครับ ถ้าน้ำมันประเทศไทยคนไทยทั้งหมดต้องใช้ในราคาสิงคโปร์นำเข้ามา ประชาชนจะได้ประโยชน์ตรงไหนครับ ระหว่างการเปิดสัมปทานหรือการปิดสัมปทาน เพราะไม่ว่าทางไหนประชาชนก็ใช้จ่ายในราคาเดียวกัน นี่ข้อที่หนึ่งนะครับ เขาก็จะบอกว่า ก๊าซธรรมชาติล่ะมันไม่เหมือนกันนะ ก๊าซธรรมชาติเรามีของเราเองถ้าเราไม่เปิดสัมปทานต่อใคร จะเป็นผู้เอาก๊าซจากที่ไหนเราต้องนำเข้ามันก็จะราคาแพงอย่างมหาศาล ผมบอกไม่จริงหรอกครับ ลองท่านกลับด้านให้อุตสาหกรรมปิโตรเคมี ไปนำเข้าเอาเองจากก๊าซต่างประเทศก๊าซเหลือครับประเทศไทยมีก๊าซเพียงพอใช้แน่นอน อันนี้เป็นตัวอย่างตรรกะที่เราหยิบยกมาอย่างให้เข้าใจง่ายๆ ประการที่สอง มันต่างกันตรงไหนครับ นอกจากกรรมสิทธิ์ ในระบบแบ่งปันผลผลิต ที่เป็นระบบที่สามารถตรวจสอบปริมาณปิโตรเลียมได้ คุณรสนาโตสิตระกูลได้กรุณาหยิบยกตัวอย่าง ในศูนย์อาหารที่เราต้องไปแลกคูปองใช่ไหมครับ เราก็ควบคุมปริมาณอาหารได้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ปล่อยให้ร้านค้ามาแจ้งยอดกับเราว่าขายได้เท่าไหร่ และเราก็เชื่อตามนั้น มันตรวจสอบไม่ได้ใช่ไหมครับ ในยอดเงิน เขาก็ใช้คูปองมาตรวจสอบ ทีนี้ผมจะหยิบยกตัวอย่างว่า ถ้าเราไม่ใช้คูปองตรวจสอบ และเราก็บอกว่าทุกคนก็แจ้งยอดมาว่าขายได้เท่าไหร่เราก็แบ่งค่าภาคหลวงมา สมมุติว่า อาแปะคนหนึ่งขายข้าวมันไก่อยู่ และพอรู้การนี้ว่าเดี๋ยวจะมีแบ่งปันผลประโยชน์กัน 5% 10% ให้กับเจ้าของร้านค้าที่เป็นศูนย์อาหาร แล้ววันดีคืนดีหัวใสครับ เอาลูก มารับซื้อในราคาถูกๆเช่นจากจานเดิม40 บาทขายให้ลูก5 บาท ลูกเอาไปขายต่ออีกชั้นหนึ่งในราคา40 บาทเต็ม ยังไงครับ เจ้าของร้านก็แจ้งสำแดงกับ จับเจ้าของศูนย์อาหารว่าผมขายได้เงินเท่านี้เองท่านเอาไป 10% 12% เราก็ได้เงินนิดเดียวใช่ไหมครับ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำหนดที่ปริมาณและราคาขายที่ล็อกเอาไว้แล้วว่านี่คือราคาที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้ศูนย์อาหารถูกโกงใช่ไหมครับ ฉันใดก็ฉันนั้นครับ การ แบ่งปันผลผลิตคือการเอาเนื้อปริมาณ มาเป็นตัวตั้ง วัดปริมาณเพื่อรู้ว่ารัฐได้ปริมาณเท่าไหร่ ถ้าเรา ให้เขาขายตามยอดจำหน่าย เขาขาย ให้กับบริษัทลูกในราคาถูกๆก็ได้ สุดท้ายแล้วเราก็จะเช็คปริมาณไม่ได้ขายเท่าไหร่ก็ไม่รู้ได้มูลค่าเท่าไหร่ก็ไม่ทราบประชาชนจะรวยได้ยังไงรัฐบาลจะรวยได้ยังไงนะครับ และแน่นอนครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านจะนึกว่าผมพูดดีแล้วปรบมือใหญ่ คุณสนธิลิ้มทองกุลกรุณามาเยือนนะครับ ในเวทีเราอีกครั้งหนึ่ง ฮะ
เอามาฟัง
มาแอบฟัง
มาฟัง
เพราะฉะนั้นแล้วระบบแบ่งปันผลผลิตคือการควบคุมปริมาณ ถามว่าเรามีหลักฐานไหม มีครับ มาตรา 83 ให้ผู้รับสัมปทานเสียค่าภาคหลวงเป็นตัวเงิน เป็นตัวเงินนะครับ แปลว่าเอาเงินเป็นตัวตั้ง และถ้าจะให้ดูวิธีการแบ่งค่าภาคหลวงให้รัฐผมยกตัวอย่างในขั้นที่ 3 บัญชีอัตราค่าภาคหลวงตามพรบปิโตรเลียมปี 2532 ขั้นที่ 3 ปริมาณปิโตรเลียมทุกชนิด ที่ขายหรือจำหน่ายในรอบเดือนไม่เกิน 350,000 บาร์เรลแต่ไม่เกิน 300,000 บาร์เรล คิดอัตราค่าภาคหลวง10%ของมูลค่าปิโตรเลียมที่ขายหรือจำหน่ายในรอบเดือนเข้าใจหรือยังครับ เพราะฉะนั้นการเช็คปริมาณนำไปสู่การกำหนดยอดจำนวน แต่ยอดจำนวนขึ้นอยู่กับผู้รับสัมปทานจะขายในราคาเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถตรวจสอบได้ก็อาจจะใช้ช่องโหว่นี้ในการขายในราคาต่ำๆเพื่อจ่ายค่าภาคหลวงต่ำๆก็ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วที่ ท่านดร.ณรงค์ชัยอัครเสนีได้กรุณาคิดว่ามันเหมือนกัน ในสายตาของภาคประชาชนเห็นว่ามันไม่เหมือนกันเห็นด้วยไหมครับ ประการถัดมาก็คือการสัมปทาน เวลาเราพูดถึงการสัมปทานเนี่ยมันควรจะต้องมีการประมูลและประกวดราคาใช่ไหมครับ ถามว่าตั้งแต่เปิดสัมปทานมาจนถึงรอบที่ 20 เนี่ย ท่านใดเคยเห็นการแข่งขันราคาเกิดขึ้นไหมครับ เคยได้ยินไหมครับ แล้วเคยได้ยินข้อมูลและหลักฐานการเปิดสัญญาสัมปทานให้ประชาชนรับรู้ไหม ไม่เคยรับรู้ แล้วคำถามว่าที่ท่านร้องเพลงอยู่ทุกวันว่า เราจะทำงานอย่างซื่อตรงนั้นจะให้คำตอบอย่างไรในการเปิดสัมปทานรอบที่ 21 ที่ประชาชนจะไม่รู้